นวัตกรรมสุดล้ำที่เปลี่ยนวิธีการตรวจภายในกระเพาะอาหารไปตลอดกาล แคปซูลกล้องสแกนกระเพาะ หรือที่หลายคนเรียกว่ากล้องแคปซูล แทนที่จะต้องสอดท่อกล้องเข้าไปทางปากแบบการส่องกล้องแบบเดิม ที่ทั้งน่ากลัวและอึดอัด ตอนนี้เพียงแค่กลืนเม็ดยาเล็กๆ ที่ภายในบรรจุกล้องความละเอียดสูง และระบบส่งสัญญาณไร้สาย แพทย์ก็สามารถเห็นภาพสดจากภายในกระเพาะและลำไส้ของคุณได้แบบเรียลไทม์บนหน้าจอ เม็ดยานี้ยังมีระบบควบคุมทิศทางคล้ายโดรน ทำให้แพทย์สามารถบังคับให้มันหมุน หรือเคลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้อย่างแม่นยำ ภาพที่ส่งออกมาจะถูกบันทึกเพื่อใช้ในการวิเคราะห์โรค หรือความผิดปกติของระบบทางเดินอาหาร ที่สำคัญคือไม่ต้องดมยาสลบ ไม่เจ็บตัว และไม่ต้องพักฟื้น หลังจากตรวจเสร็จ แคปซูลจะถูกขับออกจากร่างกายตามธรรมชาติ ถือเป็นก้าวสำคัญของวงการแพทย์ ที่เปลี่ยนจากความกลัวให้กลายเป็นความสบายใจในการตรวจรักษาอย่างแท้จริง